สวัสดีช่วง สี่โมงครึ่งนะทุกคนดู ดูสะพานนะครับดูบนสะพานดูความรถติดนะฮะทุกคน ดูความรถติดแล้วก็ดูกระแสน้ำนะครับ โอ้โหน้ำขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคน น้ำขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็แบบไหลแรง สีแดงเลยนะครับ นี่คือผลกระทบจากอิทธิพลของพายุคาจิกินะครับคาจิคาจิกินะฮะ พูดยากๆเนาะชื่อพายุเนาะ นะฮะ นี่คือผลกระทบ เอ่อแล้วก็ดูข่าวนะมีหลายจังหวัดเลยได้รับอิทธิพล ผลกระทบในครั้งนี้นะทุกคนนะยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ เอากำลังใจช่วย ชาวไทยด้วยกันนะครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะทุกคนนะ ปกติแล้วนะครับ มันจะแบบขึ้น เนี่ยมันเท่ากับ ถ้าเท่ากับอ่าอิทธิพลของ อ่าพายุวิภาเลยนะทุกคน ก็เท่ากันกับพายุวิภาเลยนะที่มันแบบ ได้รับผลกระทบในแบบ ประมาณเนี้ยนะครับดูความแดงความ เร็วนะครับของพายุในครั้งนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่เลยนะครับในเมืองด้านในเมืองนะทุกคนก็ยังครึ้มๆอยู่ ส่วนทางด้านเนี่ยทางด้านอีกอ่ามุมหนึ่งนะฮะลำพูนสารภีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังครึ้มโน่นก็ยังครึ้มเรียกได้ว่าแบบ ยังครึ้มอยู่ทั่วทุกสารทิศนะทุกคน พรุ่งนี้มันจะคลี่คลายหรือเปล่าวันนี้วันนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะพรุ่งนี้ยี่สิบแปดนะฮะ พรุ่งนี้มันไม่รู้มันจะคลี่คลายหรือเปล่านะฮะนี่คือ มาถึงกลางสะพานแล้วนะครับก็เลยหยุดถ่ายแต่จริงๆเราไม่อยากหยุดนะฮะเพราะว่าเวลารถมาเนี่ยมันกระเทือนทุกคน กระเทือนมากๆเลยเวลารถหนักๆมาเสียว นะฮะ ช่วงนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งนะฮะ สี่โมงครึ่งคนถนนหนทางอะไรก็ติดหน่อยนะฮะคนก็เลิกเรียนเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะน้องๆนะฮะเลิกเรียนกันนะฮะ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะถึงสถานการณ์น้ำนะครับ ของพายุคาจิกินะครับ คาจิกินะฮะ ก็คือ เอ่อเขาเข้ามาน่าจะเริ่มได้รับอิทธิพลน่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะ ตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วนะครับที่เชียงใหม่มันมันท่วมแบบ เป็นน้ำรอระบายอ่ะนะครับแถวมอชอ ดีที่แบบเขาใกล้คันคลองเนาะ มันเป็นน้ำซึ่งลงมาจากภูเขานะฮะเป็นน้ำแดงๆแบบนี้ทุกคน เป็นน้ำซึ่งลงมาจากภูเขาเป็นน้ำแดงๆแบบนี้ เมื่อวานนี้ไม่แดงขนาดนี้เลยนะครับถ้าน้ำแดงๆแบบนี้เป็นแบบ เป็นน้ำลงมาจากภูเขาชัวร์เลยนะทุกคน นี่นะฮะก็มาอัปเดตให้เห็นกันตอนนี้ก็ยังรินอยู่เลยนะฮะ สะพานแห่งนี้นะครับก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะตรงตลาดบ้านพ่อนะครับด้านหน้ากล้องนะฮะก็คือจะเป็นฝั่งของตำบลสันผีเสื้อนะครับส่วนหลังกล้องเนี่ยก็คือจะเป็น ตำบลป่าตันนะฮะทั้งสองก็คือขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน ดูช่วงเวลาช่วงเวลาชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้นะฮะเขาก็จะ ติดแบบนี้นะฮะ รถ โดยเฉพาะฝนตกรถติดเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบสูตรเดียวกันเลยทุกคน เป็นแบบตำรับตายตัวเลยนะฮะฝนตกรถติดนะฮะ เป็นแบบตำรับตายตัวเลย ไม่รู้ใครคิดเนาะฝนตกรถติดนะฮะทุกคน บางทีนะฮะ บางทีนะครับติดยาวมาจนถึงแบบฝั่งโน้นเลยนะครับหางหางของไฟแดงอะนะฮะ ติดยาวไปจนถึงฝั่งโน้นเลย วันนี้นักตกปลา คลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูใต้สะพานนะทุกคนนะ อย่าลืมรอติดตามคลิปต่อไปนะฮะผมจะพาไปดูสถานการณ์น้ำใต้สะพานนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มันขึ้นมากขนาดไหนนะครับเรือไทยประดิษฐ์ที่จอดอยู่ตรงนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะฮะก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะทุกคนนะว่า แบบมันจะขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่คลิปนี้นะครับก็คือโอ้โหมองมุมนี้ทำไมน้ำมันไหลแรงจังวะ เนี่ย มีน้ำวนด้วยทุกคน มองมุมเนี้ยน้ำไหลแรงมากเพราะว่ามันมีท่อนซุงนะฮะข้างล่าง มีต้นไม้ต้นเบิ่มเลยอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่แหละสถานการณ์มาอัปเดตสถานการณ์ของพายุคาจิกิให้ทุกคนได้เห็นนะฮะตัวนี้คืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพิกัดแล้วก็เป็นพิกัดของสะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะฮะทุกคนนะ ยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามและชมรับฟังนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ครึ้ม